เห็ดฟางในช่วงหน้าฝนจะเจอโรคและปัญหามากกว่าปกติ เพราะความชื้นสูง อากาศถ่ายเทไม่ดี ทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตง่าย โรคที่พบบ่อย ได้แก่ หนึ่ง. โรคบ้าใย Mycelial Overgrowth ใยเห็ดขาวฟูเต็มกอง แต่ไม่ออกดอก มักเกิดจากความชื้นสูง อากาศร้อนอบอ้าว สอง. โรคราเขียว Trichoderma species เห็นเป็นผงสีเขียวขึ้นบนฟางหรือเชื้อเห็ด แข่งขันกับเห็ดฟาง ทำให้เห็ดไม่ออกหรือออกน้อย สาม. โรคราดำ Aspergillus species ขึ้นเป็นผงสีดำบนวัสดุเพาะ ทำให้กองฟางร้อนเกินไป เห็ดเสียหาย สี่. โรคราเหลือง เกิดเป็นจุดเหลืองๆ คล้ายผงไข่แดง ทำให้เชื้อเห็ดอ่อนแอ ออกดอกไม่ดี ห้า. โรคราส้ม หรือราน้ำตาล จะขึ้นเป็นฝุ่นหรือเส้นใยสีส้มน้ำตาล ทำให้กองฟางเสื่อม เห็ดไม่สามารถโตได้ หก. โรคเน่า Bacterial rot หรือ Fungal rot ดอกเห็ดเละมีกลิ่นเหม็น มักเกิดตอนฝนตกหนัก น้ำขัง ความชื้นสูงเกินไป วิธีป้องกัน ทำที่เพาะให้มีหลังคากันฝนสาดตรงๆ จัดระบบระบายอากาศให้ดีไม่อับชื้น ไม่ให้น้ำขังที่กองฟาง ใช้เชื้อเห็ดที่สะอาดแข็งแรง เก็บเห็ดให้สม่ำเสมอ ไม่ปล่อยให้งอมเกิน